พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
สองคนสุดหล่อหน้าตาดีกับสาวสวยหน้าตาดีดี
ดีแหละแหละ <laughs> วันนี้เราสองคนจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะครับเราจะมาทายโปสเตอร์หนังไทยจากค่าย
มา
จี ที เอช
มาอีกแล้วหนังเนี่ยเคยแล้วหนังเนี่ย
ชอบมากชอบมาก
โอเคเราเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะ
ซีซั่นเช้ง
หัวใจ วาวุ่นไม่ใช่ไม่ใช่
ซีซั่นเช้ง
ไม่ใช่ Season Change
ซีซั่นเช้ง
หรือว่า Season Change วะ
ซีซั่นเช้ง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 
ละไม่ใช่อะไรหัวใจวาวุ่นอ่ะ
อ่า
ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น
เออ
ต้องมาเลยต้องมาต้องมา
ยอด
ต้องเอาเฉลย
เทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นนะครับเรื่องที่สองผีชื่อ
โอ้โหเป๊ะ เขาดาว
ใช่เหรอใช่ใช่ใช่ไหม
เขาดาว เขาดาวอ่ะเขาดาวอะไรเขาดาวอ่ะ
อะไรเขาดาวพี่อะไรเขาดาว
เขาดาว
เขาเขาดาวเราเป็นคนผ่อนไง
เออรออยู่เนี่ยรออยู่เนี่ย
จี ที เอส ร้องไห้แล้ว
อืมคราวนี้เขาดาวเราผ่อนเขาดาว
ใบนะคะใบใบ
เขาดาวอะไรอันตรายเท่าไหร่ที่อย่างอะไร
พี่หนึ่งนี่หนูนึกว่าพี่จะดูแต่หนังญี่ปุ่นนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ดูได้หมด
นี่พี่ดูหนังไทยด้วยเหรอเนี่ย
มันก็ มันมีแค่นั้นแหละพี่
เอ้า ถูกแล้วเขาดาว
เขาดาวเราก็ผ่อน
ใช่
โอเคข้อที่สองผ่านเขาดาวนะครับ
เฉลย
อี พี นี้พิสูจน์ได้ว่าพี่หนึ่งไม่ได้ดูแต่หนังญี่ปุ่นอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับฝรั่งไทยได้หมด
ฝรั่งฝรั่งดูอีพี
ฝรั่ง
อันนี้เรื่องนี้ง่าย
อะไร
อะไรวะ
อ้าวไม่รู้
อะไรนั่นน่ะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้เรื่องที่เรื่องที่สามนี่ง่ายสุดเลยนะ
ก้มเยอะอย่าก้มเยอะ ใช่มีใครเล่นบ้างอะในนี้
ใหม่ดาวิกา
กับ
ซันนี่
อ่ะเขาเล่นเรื่องอะไรกัน
ยูโฟ เขา
ไม่ใช่
เขาเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่สายนั้น
บีบสิว
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เหรอ
เออ
หมอหมอ
อะไรวะ เออมัน
อา อาชีพกราฟิกอ่ะ
ฟรีแลนซ์
อ่าภาษาไทย
ฟรีแลนซ์อะไรพี่ฟรีแลนซ์อะไร
ฟรีแลนซ์
มันมีสโลแกนด้วยมีสโลแกนด้วย
ใช่
ฟรีแลนซ์
ห้ามอะไร
อะไร อ๋อ
ห้ามรักเธอ
ห้ามอะไรวะห้ามรักฟรีอะไรเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอคนนี้ไม่ช่วยอะไรเลย
ห้าม
ห้ามอะไร
ห้ามอะไรห้ามรัก ประโยคนี้มันเคยฮิตมากๆเลยอ่ะ
ใช่
พี่ต้องพึ่งเราแล้วล่ะ
ห้ามกินก๋วยเตี๋ยว
ถูกต้อง
กินกินได้หิวอยู่พอดีเลย
ใช่ ฟรีแลนซ์
ใบ
ห้ามห้ามรักหมอ
อ่ามีคำนั้น
เอ้ย
เฮ้ย
มีคำนั้นมี
ฟรีแลนซ์
ฟรีฟรี
คำนั้น
อะไรฮะ
แลนซ์
แต่นั้นเป็นคำสุดท้าย
ใช่
ฟรีแลนซ์ไอ้ไอ้คำนั้นคืออะไรห้ามรักหรือหมอ
ห้ามรักหมอถูกแล้ว
ห้ามรักหมอเลยพูดประโยคถูกด้วย
ใช่
ฟรี
มันเป็นประโยค
ฟร
แลนซ์
สุดท้าย
ี
ห้ามแอบรักหมอ
ไม่ไม่ใช่พี่มันจะเป็นประโยคคล้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คล้องยาวๆกว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี้
เราเราเราทำไมเราต้องไปหาหมอเราทำไม
เออเราต้องทำไม
เรา
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามตาย
ฟรีแลนซ์ป่วย
ไปหาหมอ
ห้ามป่วยถูก
ห้ามป่วยห้ามไปหาหมอ
ฮะไม่ใช่
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามตายด้วย
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดห้ามรักหมอ
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดห้ามรักหมอ
เอ้าทำไมเก่งอ่ะ
ห้ามป่วยฟรีแลนซ์ห้ามป่วย
เอาลงได้ไหม
ฟรีแลนซ์ฮะฟรีแลนซ์
อ่ะ
เป็นเป็นฟรีแลนซ์ต้องยังไงพี่
เออมันต้องห้ามป่วยนะห้ามอะไร
มันต้องยังไง มันต้องยังไงมันถึงจะมีงานไหวมันต้องยังไง
ห้ามลา ห้ามลา
มันถึงจะมีเงินมันถึงจะมีเงิน
ห้ามป่วยห้าม
ห้ามอะไร
ฟรีแลนซ์
ห้ามอะไร
ทำงาน
ห้ามอะไรห้ามอะไร
ฟรีแลนซ์
ห้ามป่วย
ก่อนก่อนเที่ยงก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
ห้ามเช้าห้ามนอนห้ามตื่น
ตอนเที่ยงเราทำอะไรกัน
ตอนเที่ยงกินข้าวห้ามป่วย
โอ้น่าจะหิวอ่ะแต่พี่ว่ามันซ้ำมาแล้วนะตอนเที่ยงเราทำไมเราทำไมเรา
ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
ยอด
ตื้อตื้อตื้อ
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนที่จะเต้นมองคนใบ้ด้วย
คนใบ้ใบ้จนเหนื่อยอะ
โอ้โห
ซักซีด
ภาษาไทยด้วยสิเอาให้จบ
อะไรวะ
เอ่อแสบมีแสบปะมีแสบปะ
ไม่ไม่มีไม่มีแสบพี่วัยรุ่นอะไรสักอย่าง
ไม่มี
มันทำไมล่ะแก๊งนี้มันทำไม
เล่นดนตรี
มันเล่นเป็นยังไง
สักใบใบนิดนึง
กวนกวนตีนกวนตีนนี่หนังหรือคนนะโทษที
เออว่ะ
ใบนิดนึงใบนิดนึง
มันเล่นดนตรีเป็นยังไงล่ะ
ห่วยขั้นเทพ
โอ้โห
เอาเอารวมกันรวมกัน
ซักซีดหวยขั้นเทพ
ห่วยขั้นเทพศักดิ์สิทธิ์
เย
ตื้อตื้อ
้
โคตรสุดโคตรสุดออกก่อนโคตรสุด
โอ้ยเว้ย
เออเราเราเราต้องไปดูหนังแล้วคืนนี้เราไปหาดูหนังดู
ซักซีดเหรอคะ
พอ
ไอเนี่ย
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
ดังมากเลย
ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
ชื่อชื่อเอาชื่อหนังนี้พี่ชื่อหนัง
เอ้า พี่อุตส่าห์ใบ้ให้เรานี่พี่ตอบถูกแน่นอน
พี่ตอบเลยพี่ตอบเลย
ภาษาญี่ปุ่นเกาหลีเกาหลีหน่อย
ซาลังเฮโย
เออถูกต้อง
ใช่เหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่ อ่ะ
เอ้าพี่เราเดี๋ยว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 
นี่นี่นี่ยังไงยังไง
เดี๋ยว
ฝั่งนู้นอะ
ทีมเดียวกันนะ
อ่ะ
ฝั่งนู้นอะคนไหวเราต้องช่วยกัน
เอาละกวนอะไรกวนอะไร
ไว้มันทอ
เอ้ย
ยอด
เตอเตอ
ทำไม energy มันเยอะจังวะ
ไอชิงร้อยอยู่
มีมีสักสิบเรื่องไหมตอบได้สิบเรื่องอะ
หนังไทยเหรอพี่
หนังใช่หนังไทย
หนังญี่ปุ่นสิ
เฮ้ยอันนี้อะไรนะ
เฮ้ยกาลิเลโอ
เฮ้ย
กาลิเลโอกาลิเลอิ
ถูกส่วนหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เต็มยังไม่เต็ม
ตามหากาลิเลโอ
ไม่ใช่
เอ้ยใช่เหรอคือคือคือน่าจะใช่นะคือคุณ
นอกจากตามหาเราทำอะไรได้อีก
ไปหา
ค้นหาไม่หา
มาหา
ท่องโลกท่องเที่ยว
เวลา ละครไทยจะแต่งงานกันแต่พ่อแม่ไม่ชอบนี่เขาต้องยังไง
เออ เขาทำไง
พ่อแม่ไม่ชอบ
หนีตามกาลิเลโอ
หนีหนีตามหนี
สุดยอด
เฮ้ยไม่ใช่พวกนั้นสุดยอดนะเราเนี่ย
สงสารคนใบ้เลยอะ
โอเคจบไปแล้วนะครับหกเรื่อง
อือหือ
เอาจบแล้วเหรอขออีกสักยี่สิบข้อ
ไม่เอาเหนื่อย
อี พี นี้ก็จบไปแล้วนะครับโอ้โหเป็นไงไหมฮะสนุกกันไหมฮะ
สนุกค่ะ
เออเออ ด้วย ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
กด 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 กด
พอแล้ว
เอา ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเจอกัน อี พี ถัดไป
บ๊ายบาย
สวัสดีครับปุ๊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 บ